อ่ะนะฮะซึ่งนั่นแหละพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็มีคนแจ้งตำรวจครับในวันนั้นอ่ะตอนที่มีคนถ่ายคลิปออกมานะโดยสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็มาพูดคุยกับคนเป็นแม่ครับแล้วก็ได้ตักเตือนกันไปบอกว่าอย่าทำแบบนี้กับลูกอีกนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่บอกว่าเด็กเนี่ยจะจดจำพฤติกรรมหรือว่าความรุนแรงหรือว่าสิ่งต่างๆที่พ่อแม่กระทำไปและลอกเลียนแบบการกระทำเหล่านั้นนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยเด็กทำตามแน่นอนครับเพราะว่าในสมองของคนเราเนี่ยมันจะมีเซลล์ตัวหนึ่งอยู่เลยโดยเซลล์ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าเซลล์สมองกระจกเงาอ่ะคือมันจะทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นตัวสะท้อนสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ครับเวลาเราเจอใครแสดงพฤติกรรมแสดงออกยังไงอะไรยังไงทำท่าทางหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเซลล์ตัวนี้มันจะสะท้อน
โอเค อะไรเดี๋ยว งงว่า
เกิดการสังเกตเรียนรู้อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็ทำตามเหมือนกับเวลาที่เราอยู่ใกล้ใครเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนแบบ
มันทำไมเกมไม่ตรงกันก็ ตามนั้นนะครับคือ มันไม่มีอ่ะ
เพื่อนกลุ่มนี้เราก็จะทำตัวเหมือนเพื่อนกลุ่มนี้เข้าใจป่ะนั่นแหละฮะนี่คือเซลล์สมองกระจกเงาที่มันทำหน้าที่ของมันอยู่นะมันเลยมีคำพูดที่ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไงเออเพราะว่าลูกหรือว่าเด็กๆเนี่ยก็มักจะเลียนแบบพฤติกรรมจากคนใกล้ตัวแล้วคนใกล้ตัวของเขาคือใครก็พ่อแม่นี่แหละครับเพราะว่ายิ่งเป็นเด็กเนี่ยยิ่งใช้เวลากับพ่อแม่มากที่สุดอยู่กับพ่อแม่ตรงนี้เยอะสุดดังนั้นเนี่ยเขาก็มักจะเลียนแบบพฤติกรรมตรงนี้มากที่สุดมีอิทธิพลกับเขามากที่สุดอะไรที่พ่อแม่ทำเป็นประจำเด็กก็จะจำแล้วก็ไปทำตามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความรุนแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเคยโดนใช้ความรุนแรงโดนตีโดนต่อว่าโดนด่าหยาบคายอะไรมาตอนโตมาเขาก็มีความเสี่ยงที่จะใช้พฤติกรรมความรุนแรงเหล่านั้นเนี่ยไปลงกับคนอื่นด้วย
อ่า เกมนี้มันดูนุ่มนิ่มแต่ว่าก็แปลกนะที่แบบ มันค่อนข้างที่จะ กระตุกอะเอองงไหม กระตุกแบบงงๆเดี๋ยวปรับกราฟิกลงดีกว่าเนาะ
ซึ่งทีนี้เนี่ยตรงนี้หลายคนเนี่ยพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็น่าจะสงสัยกันว่าเอ้าแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณให้ฉันเลี้ยงเด็กแต่ว่าไม่ให้ฉันตีแล้วฉันจะลงโทษลูกด้วยวิธีไหนได้บ้างอ่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาแนะนำนะครับบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราอาจจะดุลูกด้วยเหตุผลก่อนนะอ่าอธิบายนู่นนี่ไปนะว่าทำไมถึงห้ามทำแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าบอกไปแล้วลูกยังทำต่อยังไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นก็ให้เราเตือนครับว่าถ้าทำอีกเนี่ยจะโดนลงโทษแล้วนะซึ่งถ้าเกิดว่าลูกไม่ฟังอีกอ่ะยังคงทำอยู่เนี่ยครับก็ให้เราลงโทษลูกได้เลยโดยวิธีการลงโทษเนี่ยก็คือลงโทษด้วยวิธีการ
เอช E F E มาตรฐานแล้วกัน
time out ครับเป็นการลงโทษลูกโดยให้ลูกเนี่ยหยุดทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทันทีให้ลูกเข้าไปในห้องให้ลูกอยู่ที่มุมบ้างหรือว่าให้ลูกเนี่ยนั่งอยู่แค่บนเก้าอี้เฉยๆเท่านั้นบ้างเหมือนกับเป็นการกักบริเวณแบบย่อมๆอ่ะอ่านะครับจับลูกเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ห้ามไปไหนห้ามทำอะไรเลยแต่ว่านะครับการทำโทษแบบนี้เราก็ต้องอยู่บริเวณนั้นด้วยนะให้ลูกเนี่ยเห็นเราด้วยไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยจับลูกไปขังไว้ในห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูห้องให้ลูกอยู่งั้นอ่ะตรงนี้อันตรายนะครับหรือแบบบางคนเนี่ยเอาลูกขังไว้ในห้องเปิดประตูมาอีกทีคือลูกนั่งเล่นของเล่นเล่นสบายใจเฉิบไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยก็มี
โอเค เดี๋ยวรอมันรีเซ็ตก่อนเนาะ อ่ะแล้ว แล้วยังไงต่อ ก็งงอ่ะมันมันมันจะได้มาเลยแค่แป๊บเดียว
ดังนั้นเนี่ยให้ลูกอยู่ในสายตาเราดีที่สุดนะครับซึ่งการลงโทษตรงนี้เนี่ยจับเขานั่งเก้าอี้แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ลงโทษตามจำนวนอายุเช่นเด็กสองขวบเนี่ยก็ให้เด็กเนี่ยนั่งนิ่งๆบนเก้าอี้สองนาทีสามขวบก็นั่งนิ่งๆไปสามนาทีอะไรประมาณนี้ครับเพิ่มไปเรื่อยๆโดยระหว่างนั้นเนี่ยก็ห้ามเราพูดคุยกับลูกโดยเด็ดขาดเลยนะให้เราแยกตัวเองมาเลยให้เขาเหมือนแบบเออให้เขารู้ว่าเขาโดนทำโทษอยู่จริงๆนะจะไม่มีใครยุ่งกับเขาไม่ได้พูดคุยกับใครอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องอยู่ตรงนั้นไปนั่นแหละจนกว่าเวลามันจะผ่านไปสักระยะนึงอ่ะสมมติว่าอ่ะเราให้เขานั่งไปแล้วสามนาทีสี่นาทีนะหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเดินเข้ามาคุยกับเขาครับมาปรับความเข้าใจกันถามหาเหตุผลกันว่าเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเขาอยากได้อะไรเขางอแงทำไมเขาไปทำร้ายร่างกายหรือว่าเกเรใส่คนอื่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการใช้เวลาพูดคุยกันอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจนะครับด้วยเหตุผลนะเด็กก็จะได้แบบอธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุและผลที่มันไม่โอเคอย่างเงี้ยเราก็สั่งสอนเขาได้เขาก็จะเข้าใจครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากจับเจ้าตัวเล็กมาเข้ามุมหรือว่านั่งบนเก้าอี้เฉยๆอะไรเงี้ยคิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลก็ลองเปลี่ยน
อ่ะลองดู ลองดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาโหลดก่อนเนาะ ถ้ากระตุกก็จะแค่แวะมาทักทายนะครับผม มาดูก่อนถ้าถ้าถ้ามันเล่นได้ก็จะเล่นถ้าไม่เล่นก็จะไปเล่นอ่า Special Ops อีกเกมหนึ่งนะที่เพิ่งโหลดมาเหมือนกันเป็นแนว Battle Royale เหมือนกัน ไม่ก็จะกลับไปเล่น Call of Duty Mobile เหมือนเดิม
อีกวิธีนึงก็ได้นะเป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกันก็คือบอกเขาไปเลยว่าเขาเนี่ยจะอดทำในสิ่งที่ชอบนะเช่นถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยชอบออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนอ่าถ้าเกิดว่าเขาดื้อหรืออะไรเงี้ยก็บอกเขาไปเลยว่าถ้าดื้อเนี่ยจะอดไปเล่นนอกบ้านนะ
ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นเลย <laughs> ฉันคงมาเล่นช้าไป
ถ้าดื้อเนี่ยจะไม่ได้ดู TikTok นะเออเดี๋ยวบางคนอย่างเนี้ยครับชอบดู TikTok ใช่ไหมอ่ะอดเล่นกันไปนะครับหรือแบบบางคนชอบเล่นเกมเนี่ยก็บอกว่าเออถ้าดื้อเนี่ยจะอดเล่นเกมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสร้างเงื่อนไขให้เขารับรู้ครับว่าถ้าเขาทำดื้อเนี่ยเขาจะไม่ได้รับรางวัลตรงนี้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อที่พ่อแม่มีความหนักแน่นมากเพียงพอนะครับอย่าใจอ่อนเด็ดขาดเพราะว่าเด็กเขาก็ได้ใจใช่ไหมดื้อเขาก็ไม่สนใจแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวแม่ก็ยอมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยต้องใจแข็งนิดนึงนะครับผมต่อไปเขาจะไม่กล้าทำอีกนะซึ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมนอกจากการลงโทษลูกแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอยากที่จะให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของการให้คำชมกับลูกด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญกว่าการลงโทษอีกเวลาลูกทำตัวดีลูกช่วยงานพ่อแม่ลูกทำการบ้านเสร็จ
โอ้เสียงเพลง ไปดูกิจกรรมกันก่อนแล้วกัน ถ้ามันกระตุกว่า
ไม้
ไวหรือว่าแบบเออทำอะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยครับให้เราชมลูกไปเยอะครับการชื่นชมตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขากำลังได้รับรางวัล
เบิร์ดบอกว่าอย่าไม้หมู มันก็ไป
ดูดิมันใช้ทรัพยากรอย่างเยอะ
อยู่อ่ะเขาก็จะมีความสุขมีความดีใจแล้วก็เขาจะรู้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยถ้าทำแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวเขานะเขาจะยิ่งทำสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนั่นแหละมันก็เป็นการปลูกฝังพฤติกรรมดีๆให้กับเด็กอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับนั่นแหละฮะก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันในวิธีการเลี้ยงลูกแล้วก็วิธีการลงโทษเด็กๆ
โอ๊ย เลย ร้อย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 
น่าน่าจะได้เล่นแค่แบบ
ต่างๆนะครับโดยไม่ต้องตีเนอะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆคนไหนเคยโดนตีโดนทำโทษหรือว่าโดนจัดการในรูปแบบไหนที่มันดูรุนแรงหรือว่าแปลกๆบ้างลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับแบบว่าเออฉันโดนตีด้วยแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยหรือแบบฉันโดนหนักกว่านั้นอีกนะแม่เนี่ยโหเอาปืนใหญ่มาฟาดฉันหรืออะไรเงี้ย
เออน่าจะได้แค่อี พี นี้อีพีเดียวแหละ <laughs> มันงงๆว่ะ แต่เหมือนเกมนี้เคยเล่นแล้วมั้ง มั้งนะ น่าจะเล่นแล้วแหละ ดูจากกราฟิกดูจากอะไรแล้ว
<laughs> ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะฮะจะได้รู้ว่าเออแต่ละคนเนี่ยผ่านเรื่องราวยังไงกันมาบ้างแล้วก็จัดการกับเหตุการณ์ตรงนั้นยังไงกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยกด
แล้วคือตัวละครมันแบบไม่ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เลย
subscribe ช่องลามฟ้าเอาไว้ได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยล่ะฮะ
ดูความกระตุกนี่สิครับทุกคน
subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยกดกระดิ่งด้วยอัพเมื่อไหร่จะได้เห็นก่อนใครเช่นกันสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
คือคนตะกี้ที่คอมเมนต์เขาต้องการอะไรวะ แค่เราติดตามกลับเหรอแล้วแล้วเราทำไมเราต้องติดตามกลับ เราไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์ที่แบบรู้จักคุ้นเคยอะไรเงี้ยก็เออ ก็จะไปติดตามอยู่แต่ว่า อันนี้คืออยู่ดีๆก็ เข้ามาห้องแชทแล้วก็มาบอกให้ติดตามเฉยเลย <laughs> อันนี้คือเขาติดตาม เราใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เขาให้เราติดตามกลับ ถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะ เนี่ยอยากให้แบบภาพมันเป็นแบบใน ในไอเนี้ยมันอะเออ ไม่ใช่อ่อนดอยเหมือน part ก่อนๆที่ ที่ที่อาจจะเล่นแล้วไม่ได้ stream ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอืม เพราะตอนเล่นใน part นั้นคือแบบงงมาก ภาพหน้าปกคือดีอือหือน่าเล่นแต่พอแบบเข้ามาจริงๆก็ก็งงๆใช้ได้ โคตรเปลืองพื้นที่อะเกมเนี่ย <laughs> โอ้ ถ้าจะแบบให้มันกินพื้นที่ขนาดเนี้ยน่ะกูไปเล่นไอ้ Fortnite ดีกว่า เนาะ Fortnite Fortnite ดีกว่าอุ้ยเชี่ย ถ้าเสียงพัดลมเสียงอะไรเข้าแล้วก็แบบเสียงเบาไปอะไรเงี้ยก็บอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะแก้เนาะ อะไรอีกอ่ะ เคียบห้า แล้วแล้วไง อ่าแล้วแล้วแล้วไงครับ แล้วแล้วแล้วก็แชร์ว่างั้น แม่ โอเค ในระหว่างรอมันโหลดเนาะ อ่ะผมเราก็ได้อ่ะ ไหนๆก็แบบไม่อันนี้อ้าว อี เอามันให้อ๋อมันเสียตังค์อ่า Try and restart เหรอ คือคือคือ คือฉันต้องรีเกมใหม่ใช่ไหม โอ้โห รู้สึกเหมือนไม่อยากเล่นแล้ววะ <laughs> เออเดี๋ยวละ กระตุกแบบไม่ไหวมาก กระตุกแบบพร้อมปามือถือทิ้งอะ ขนาดเอ่อ พับจี ยังไม่กระตุกขนาดนั้นอะคิดดู Hello my friend follow back please follow together เอ่อ <laughs> ฉันจะติดตามใครไม่ติดตามใครมันก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อดุลพินิจของฉันหรือเปล่านะ ก็ Hello friend ก็ใช่อยู่แต่ก็คือว่า ฉันก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้จักคุณนะ อืม โอ้ยรู้เป็นเกมนานชิบหายเลย อะไรวะเนี่ย มันจะได้มาแป๊บเดียวจริงๆแหละไอเกมเนี้ย <laughs> โอ้ยถ้าเนี่ยเนี่ยภาพแบบปกมันคือดูน่าเล่นมากเลย แต่พอเข้าจริงๆคือก็ งงๆนะ แต่ตอนนี้คงจะหาเล่นเกมแปลกๆไม่ไม่ค่อยได้ละเพราะว่า ความจำจะเต็มแล้วเนาะ เก้าสิบกว่ากิกละจากร้อยยี่สิบแปด ใช้ได้แบบว่าสุดๆมากเลย อันจริงอยาก stream พับจีนะแต่ว่าพอไปแล้วก็แบบไม่ ไม่ไม่ค่อยได้แบบชนะเท่าไหร่อ่ะคือเข้าใจไหม เล่นทีไรก็แบบอืมแพ้ตลอด ก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นช่วงโกไปทำไมเหมือนกันเนาะเออ ถ้าจะถ่ายแล้วแบบไปอัดเอาทีหลังก็ไม่รู้จะ อ่าเล่นยังไงอะไรไง <laughs> ให้ตายเถอะซาร่า สาธุขอให้แบบมันน่าเล่นหน่อยเถอะอ่ะ ขอให้มันน่าเล่นหน่อยเถอะ อย่างน้อยให้ใกล้เคียงปกอะ อยากได้แบบ Battle Royale แบบไซเบอร์อะเออเข้าใจไหม Battle Royale แบบ ยุคไซเบอร์ เหมือนจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะเพราะมันแบบ มันแมทมันแมทกันแบบนานมาก อันนี้คืออะไรมันมันไม่ได้ match auto ใช่ไหมคือมัน มันมันมันยังไงวะเอองง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองดูอันนี้ดิ อืมไม่ เอาใหม่ทั้งนั้น อืมไม่รู้ว่ะ จะได้เล่นไหมล่ะ คือเกลียดรอด้วยเกมพวกเนี้ยอืม เอ๊ะหรือว่าฉันต้องสลับเกมแล้วนะเนี่ย อืม ไม่ได้ก็ได้อ่ะ นานว่ะ <laughs> นานว่ะไม่ทันใจวัยรุ่น เดี๋ยวเปิดไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะ นานมากเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอามาที่ตั้งสี่ โอเค เดี๋ยวจะมาลองเล่น Infinity Oop นะ หวังว่ามันจะมีแบบใน ใน Nimo เนาะเพราะว่าเวลา ขึ้นปกมันจะได้ขึ้นได้เนาะ เดี๋ยวปิดก่อนเนาะแป๊บนึง